คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับสูตรของแอดก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เข้าตัวเจาะนะครับตัวรอง 92 ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับแนวทางออก 84 นะครับเลขธูปปู่ออก 94 บางท่านก็จัดลงจัดขึ้นนะครับก็ได้มีความโชคดีก็ได้คอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดแอดก็จะมาจุดขอโชคให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมี ปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็จะขออีกคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคาดานะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แค่ไว้นะครับเผื่อมีธูปประกระจุดเสี่ยงโชค ในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยทีทังหูรูหูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกัน ลุ้นๆไปด้วยกันครับผม อาจจะมีเสียงฝนบ้างนะครับผมที่พี่น้องก็ขอโทษด้วยนะครับฝนอาจจะยินเสียงฝนเนาะ ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวด ก็ขอบุญบารมีปู่ทวด ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาล ให้เลขธูปที่จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 14 สิงหาคม พศ 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้ารับชมติดตามได้เผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับ FC พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ